สวัสดีค่ะ พามาเดินป่า ดูว่า Hen of the Wood เกิดมาหรือยัง แล้วนอกจากนั้นก็อยากจะเก็บเห็ดลิปสติกอีก ยิ่งเจอเห็ดผึ้งสีชมพูค่ะยิ่งชอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นตอเห็ด แม่ไก่ส้มน่ะนะคะ ครั้งครั้งหน้ามา ครั้งหน้ามาคงไม่เจอแล้ว พรุ่งนี้คงมาไม่ได้ค่ะ มันมันไกลมากป่านี้แล้วถึงมาแม่ไก่เทาหรือ Hen of the Wood ก็ไม่โต จึงเก็บภาพมาฝากนานหน่อยนะคะ เพราะว่ามาครั้งหน้าคงไม่เหลือแล้ว แล้วอีกสามวันนั้นฝนตกติดกัน มันมาแล้วไม่คุ้มค่ะ เก็บภาพอย่างนี้เลยค่ะ เก็บภาพมาฝากนะคะ เก็บเก็บภาพทุกช่อ <laughs> มีแมลงอยู่เยอะเลย อยู่ข้างตอนั้นก็มีค่ะโอ้เสียดายมากเลย เสียดายจริงๆ เสียดายความสวย ตรงนี้เป็น เป็นเห็ดอันนั้นนะคะ เห็ด เห็ดมันปู จะเก็บดอกนี้ ดอกใหญ่โหมันปู มันปูดอกใหญ่มาก อ้าว ขาหลุดซะแล้ว ดอกใหญ่จริงๆ วูตอนมันปูดอกนี้บานคงสวยนะคะ เนี่ย โอ้สวยจังเลย มันสวยมากๆอะดูสิน่ะ <laughs> ยอมโดนว่านะคะว่าพาชมนานเหลือเกิน เพราะว่าเขาสวยค่ะ สวยจริงๆนั่นน่ะ ถ้ามาครั้งอีกครั้งต่อมาที่จะมาอีกอะไม่เหลือแล้วเห็ดไม่อยู่แล้ว สวยจังเลย จะดูว่าวันนี้จะไม่เจอเห็ดผึ้งลิปสติกจริงๆเหรอ นี่ดอกนี้สวยสวยค่ะ อยากเจอเห็ดผึ้งลิปสติก เห็ดผึ้งขนมผิงก็ยังมาให้เห็น เห็ดปัวกอโดนตัวลิ้นหมาสลักลาย นี่ ไม่เห่านึกว่าเห่าอะไร เขาเจอเต่าค่ะ โอ้น้องเห็นเต่าเหรอลูก โอ้ไม่เห่าเต่าจ๋าเฮ้ไม่เห่า ไม่เห่าเขา เต่าจ๋าเอ้ยตัวใหญ่ เต่าจ๋าอุ้ย น่ารักจัง เฮ้ย หน้าเขาน่ารัก น่ารักค่ะ เนี่ยปกติค่ะ เต่าจะหดหัวเข้าไปในกระดอง แต่ว่าเต่าหางยาวอ่ะ ไม่สามารถหดหัวเข้าไปในกระดอง บอกเอ๊ะหมาน้อยเห่าอะไร ชิปมังก็ไม่มี กระรอกก็ไม่มี ที่แท้ ไหน ไหนตรงไหนอีกลูก ไหน ไหนตรงไหนอีก ไหนตรงไหน ตรงนู้นด้วยเหรอ ไหน แสดงเขาหันไปทางนั้น นี่อีก อ๋ออ๋อ เฮ้ย ตัวใหญ่ <laughs> เต่าจ๋า น่ารักจัง ว้าย น่ารัก น่ารัก เขา เขา เขาหันมาทางนี้อีก แสดงว่าเห็น เห็นอยู่ทางนี้อีกนะ ไหน ไหน ไหนลองปล่อยดิ เขาเห่าอะไรทางนี้ ไหน ไหน เห็นอะไร เห็นอะไรเหรอ นั่นค่ะ แสดงว่าเห็น เห็นเต่าทางนั้นอีกนั่นน่ะ อ๋อกบ เขาจะไปไหน แสดงว่าเห็นชิปมัง อาจจะไม่ได้เห่าเต่าหรอกเมื่อกี้อะ เห่าชิปมังมากกว่า เห่าชิปมังค่ะ เต่าจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เขากลัวเต่าค่ะ ตัวใหญ่กว่าตัวหมาอีก เต่า เต่ามาทำอะไรเหรอ ตัวเดียวเนี่ย ไม่มีพวกเลยค่ะ น่ารัก น่ารักนะเนี่ย เต่าจ๋า น่ารัก น่ารักค่ะ โอ้ย มา อย่าเห่านะ หยุด หยุด เราจ๋า น่ารักจัง ดูหางเขา โอ้ ตัวใหญ่มาก โห น่าสงสาร หลบไปดีกว่า เขากลัวค่ะ สงสารเขา โถ เต่าจ๋า เต่ากลัวเหรอ ไป ไม่แกล้งเต่าไม่แกล้ง โอ้ น่าสงสารจังเลยดูค่ะ ไปหลบอยู่ตรงนั้น จะเอาไม้เขี่ยให้เขาออกมาจากนั้น เพราะหัวเขาไปติดอยู่ในซอกค่ะ โห แค่ไม้โดนหางแข็งแข็งค่ะ เต่าออกมา เต่าจ๋า เต่าออกมานะจ๊ะ เฮ้ เต่าออกมานะ น่าดูสิโอ้โหเขาสู้ค่ะ เต่าจ๋า เต่าออกมาแล้ว ออกมานะ เอ๊ะ แรงเยอะค่ะ โอ้น่าสงสาร น่าสงสารน่ะ ไม่ยอมถอยมาออกมาเลย สงสารเต่าจ๋าออกมามา เต่า เขากลัวค่ะ วกกลับมาดูอีกค่ะ เต่ายังอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวนะคะ เต่าจ๋า ดูหางเขายาวนะคะ หาง หางอยู่ตรงนี้ ด้านข้าง นั่นดูหน้า ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ขอให้เต่าปลอดภัยนะ เอ หรือว่าลูกเขาอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าไปจับค่ะ กลัวเขาโดดงับ เอ ขอโทษนะจ๊ะเต่า ไม่มีเจตนาแกล้งเต่านะจ๊ะ ขอให้พวกเราโชคดีนะคะ บริเวณที่ผู้หญิงรัสเซียมาเก็บเห็ดผึ้งสีแดงค่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม อยากเจอจริงๆ ดอกเดียวก็ยังดี ไว้อย่าพามาเก็บนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามีคนเอามา อ๋อ นี่ค่ะ กอใหญ่แล้ว กอใหญ่แล้ว ไม่รู้ว่าคนเอาใบไม้ปิดไว้หรือเปล่าค่ะ ว้าว ดูดิ กอใหญ่ แล้วกอนี้ แล้วตรงนี้อีก ถ้าพวกนั้นไม่มาตัดไปก่อน ก็จะได้มาตัดให้ดูค่ะ ยังมีใครมาตัดไปก่อนเลย ด้านนี้ไม่มี ปีที่แล้วมองไม่เห็นนะคะตรงเนี้ย ว้าว ดีใจ สามกอใหญ่เลยเนี่ย